สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก วันนี้ช่องกรีนี่ชาแนลจะนำเสนอดวงประจำครึ่งเดือนแรก ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นได้มาจากการคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดนำมาผูกดวงออกมาสถิตลัคนาราศีพิจิก ส่วนใครที่ยังไม่ทราบถึงลัคนาราศีของตนเองก็สามารถไป search ใน Google นะคะพิมพ์คำว่าดูลัคนาราศีเกิด แล้วใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดเข้าไปออกมาสถิตลัคนาราศีไหน ไปดูราศีนั้นมันจะมีความแม่นยำมากกว่าถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนใครที่ไม่ทราบถึงเวลาเกิดหรือสถานที่เกิดก็สามารถดูจากราศีพิจิกก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ก็สามารถดูจากคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งในครึ่งเดือนแรกนั้นชาวลัคนาราศีพิจิก งานจะสำเร็จมีโชครายได้มั่นคง คนมีคู่ชวนกันท่องเที่ยวสำหรับคนโสดก็พบรักใหม่นะคะ แล้วก็ลัคนาราศีพิจิกนั้น แม่หมอดูเป็นการภาพรวมเท่านั้นนะคะไม่ได้ดูสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอย่ายึดเอาไปเป็นแนวทางของตนเองคนเดียวนะคะต้องเอาดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนนะคะมาประกอบภาพด้วย ซึ่งที่แม่หมอจะพูดถึงในครึ่งเดือนแรกนั้นก็วันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั้นนะคะดาวมฤตยูก็จะย้ายออกจากราศีเมษซึ่งเป็นภพเรือนอริของชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วนะคะไปสู่ภพปัตตนิคู่ครองคนรัก ซึ่งเล็งกับตัวตนของชาวลัคนาราศีพิจิก ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มีอยู่ก็ลดน้อยถอยลงไปนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนที่ชาวลัคนาราศีพิจิกได้ทนอยู่กับปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องของหนี้สิน แล้วก็มันมีดาวมฤตยูอยู่ประมาณหกปีกว่าที่ผ่านมานั้น มีลักษณะของการติดหนี้ติดสินหรือมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องต่างๆเข้ามามากมายหลากหลายเรื่องราวเลยนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีความทุกข์หลายคนเลยซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและก็เรื่องของความรักแต่ต่อไปนี้นะคะเมื่อดาวมฤตยูจะย้ายเข้าสู่ภพปัตตานีคู่ครองคนรักในวันที่เจ็ดกรกฎาคมจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าและก็จะถอยหลังกลับอีกนะคะไม่ได้ไปอยู่แน่นอนทีนะคะถอยหลังกลับมาอยู่ภพเรือนอารีอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจนถึงวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วก็จะย้ายเข้าสู่ภพปัตตนิคนรักคู่ครองอย่างแท้จริงเลยนะคะเจ็ดปีเต็มซึ่งตอนนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องมีการระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าดาวปัตตนิคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนนั้น ถ้าคนที่ยังเป็นโสดก็อาจจะได้พบรักแบบฉับพลันนะคะไม่คาดคิดไม่คาดเดาไม่คาดฝันมาแบบพลิกโผพลิกผันมาเลยทีเดียวนะคะอาจจะเป็นคู่ที่ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีความพึงพอใจและก็สมหวังในความรักได้ด้วยเช่นกันส่วนคนที่มีความรักที่มั่นคงกันอยู่แล้วให้ระมัดระวังนะคะเพราะว่าดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวภัยอาเพศเป็นดาวพลัดพรากเป็นดาวที่เอ่อไม่ พลิกโผพลิกผันไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เพราะฉะนั้นคนที่มีความรักที่มั่นคงก็จับมือกันให้แน่นๆนะคะอย่าปล่อยมือกันเด็ดขาดมีอะไรปรับความเข้าใจกันแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้ว่าดาวมันมาเพื่อทดสอบเท่านั้นแล้วเราจะผ่านมันไปได้นะคะ และในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามจุดสามสี่ น.นะคะดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎซึ่งเป็นภพเรือนสุภะดาวพุธนั้นเป็นภพเรือนมรณะและก็ภพเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีพิจิกจะเดินเสิร์ชนะคะเดินอย่างรวดเร็วมีการเดินแบบแบบวิปริตด้วยเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงจังหวะนี้ที่ดาวพุธมันเดินเสิร์ชเดินรวดเร็วนั้นก็ให้รีบฉกฉวยจังหวะนี้นะคะในการสร้างความสำเร็จความสุขความเจริญให้กับตัวเองเมื่อดาวพุธได้สู่ภพเรือนสุภะสุภะคือความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองแล้วก็มันเล็งอยู่กับภพสัจชะเพราะฉะนั้นการที่ชาวลัคนาราศีพิจิกได้ทำการอะไรไปใหม่ๆแล้วและก็ได้ริเริ่มลงมือทำไปเรียบร้อยแล้ว ช่วงจังหวะนี้การติดต่อสื่อสารก็จะต่อก่อเกิดความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก แล้วก็ในช่วงของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบจุดสามสิบ นาฬิกานะคะดาวศุกร์ซึ่งเป็นภพเรือนปัตตนิคูคนรักคู่ครองหรือหุ้นส่วนนั้นก็แล้วก็อีกภพเรือนคือวินาศนะก็จะย้ายเข้าสู่ภพราศีมิถุนซึ่งเป็นภพมรณะนะคะ ช่วงจังหวะนี้ก็ให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้ระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของความ คู่รักอาจจะเจ็บป่วยนะคะคนรักอาจจะมีความเจ็บป่วยหรือการเดินทาง ไปท่องเที่ยวชวนคนรักนะคะมีรายจ่ายเข้ามาเพื่อพากันไปท่องเที่ยวไป เดินทางแล้วก็อาจจะมีการเจ็บป่วยหรืออาจจะมีรายได้ของการที่ว่าต้องใช้จ่ายไปในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่เข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เป็นดาววินาศนะด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุได้ด้วยในช่วงจังหวะที่การเดินทางเหล่านี้ที่ไปท่องเที่ยวหรือถ้าเป็นไปได้ก็ให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ซึ่งมีดาวหนึ่งดาวกัมมะอยู่ในภพเรือนของ มิถุนอยู่แล้วนะคะช่วงจังหวะนี้ที่ดาวกัมมะเป็นราชาโชคให้ชาวลัคนาราศีมิถุนอ๋อไม่ใช่นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกก็ทำการทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของมรณะหรือวินาศนะเป็นการแก้เคล็ดนะคะก็จะก่อเกิดซึ่งความสำเร็จความ เจริญรุ่งเรืองขึ้นมา เกี่ยวกับมรณะและก็วินาศนะนั้นก็หมายถึงว่าการทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์หรือเรื่องที่เกี่ยวกับการปิดบังซ่อนเร้นการอยู่เบื้องหลังการไม่เปิดเผย งานที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือการลงทุนในหุ้นการเทรดหุ้นหรือแล้วแต่อะไรก็ตามแต่ที่เป็นโลกโซเชียลมีเดียนะคะก็จะเป็นการแก้เคล็ดให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกไม่มีค่าใช้จ่ายมากมายในช่วงจังหวะนี้แต่จะก่อเกิดเป็นความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองและความสุขเข้ามาทดแทนนะคะซึ่งแม่หมอก็ขอแนะนำว่าให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้ลองทดลองดูนะคะในเรื่องของการติดต่อสื่อสารในงานของโลกออนไลน์โลกโซเชียลมีเดียเพราะว่าในช่วงจังหวะนี้เป็นต้นไปซึ่งดาวมฤตยูนะคะจะมีการปรับเปลี่ยนดาวมฤตยูเป็นดาวนวัตกรรมใหม่ๆนะคะดาวเทคโนโลยีใหม่ๆดาวมฤตยูนั้นจะย้ายเข้าสู่ภพของการเงินของโลกเลยนะคะ ราศีพฤกษ์ซึ่งเป็นภพการเงินของโลกแล้วก็เป็นการเงินของเมืองไทยแล้วก็เป็นการเงินของลัคนาราศีเมษด้วยเพราะฉะนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนจะมีนวัตกรรมจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินอย่างมากมายเลย ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องปรับตัวใจปรับใจปรับตัวตามด้วยนะคะ จะมีการตั้งรับใหม่ในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีพัฒนาตัวตนให้ก่อเกิดซึ่งทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์แล้วก็ทันเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาก็หัดทำเรื่องของงานในโลกของโซเชียลมีเดียนะคะซึ่งตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเล่นเฟซน่าจะเล่นอินสตาแกรมน่าจะเล่น ติ๊กต็อก น่าจะเล่นประมาณว่า ไลน์ อะไรพวกนี้นะคะ business อะไรพวกนี้ก็จะมีเรื่องของธุรกิจเข้ามาทุกอย่างเลยนะคะเราสามารถที่จะหารายได้จากช่องทางเหล่านี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะซึ่งใน YouTube ก็เหมือนกันก็สามารถทำเงินได้นะคะทั่วโลกเลยนะคะ ลักษณะแบบนี้ก็คือการที่ ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะก่อเกิดซึ่งรายได้ความสำเร็จและก็ลาภผลตามมาด้วยเช่นกันและก็เป็นการแก้เคล็ดให้ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงจังหวะนี้ไม่ต้องเสียเงินไปกับเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเจ็บป่วยหรือเรื่องของการเดินทางหรือเรื่องของความเสียหายต้องซ่อมแซมเรื่องที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุในการเดินทางก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงจังหวะนี้ได้ระมัดระวังด้วยนะคะส่วนเรื่องโชคลาภนั้นก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าดาวพุธนั้นมาอยู่ในภพสุภะ ดาวพุธในอีกภพเรือนก็คือลาภะมาอยู่สุภะก็คือความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองแล้วก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกในทุกท่านเลยนะคะจงมีแต่ความสุขความโชคดีความเจริญรุ่งเรืองนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะดูย้อนหลังในเรื่องของดาวมฤตยูหรือเรื่องของอะไรต่างๆดาวพฤหัสหรือดาวอะไรก็ตามแต่แม่หมอได้ลงคลิปไปหมดแล้วนะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง Greeny Channel โดยเข้าไปที่โปรไฟล์แม่หมอเลยนะคะในรูปโปรไฟล์แล้วก็ไปเลือกดูได้เลยนะคะทำ playlist ต่างๆนะคะก็คือเชน Greeny Channel นะคะแล้วก็ใครสนใจจะดูดวงก็มีคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะก็เข้าไปดูได้ด้วยมีคำอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วเป็นค่าดูดวงเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่หมอด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ